ค่ะ วันนี้เรามาจะส่งเทรลเลอร์ให้ลูกค้านะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกแมคโคร 3 ตันนะคะ 3 ตัน 3.5 ตันนะคะ ใช้สเปคนี้เลย ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้างานเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี สุพรรณบุรีเลยนะคะ เทรลเลอร์สวยๆแบบนี้สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
ถอยหลังพี่มันจะกลับกัน ซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย ถ้าขับทางตรงก็ปกติ
นี่นะคะ จะส่งเรียบร้อยแล้ว นี่แมคโครตัวนี้นะคะ ฮิตาชินะคะ นี่เลย แมคโคร 3 ตันถึง 3 ตัน 5 นะคะ ใช้สเปคเทรลเลอร์ตัวนี้ได้เลย กว้าง1.90 เมตรแล้วก็ความยาวที่3เมตร50นะคะ เมตร90หน้ากว้างแล้วก็ความยาวที่3เมตร50ขึ้นแมคโครตัว 3 ถึง 3.5 ตันนะคะ
เวลาไม่ใช้ก็ดึงอันนี้ออกมันก็จะไม่เห็น
นี่นะคะ จัดส่งเรียบร้อยแล้ว สนใจติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ
ครับกลับก่อนนะพี่ครับผม